เอายัง สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะพา ทุกคนมา มาเปลี่ยนเข็มจักรนะครับ วันก่อนพาเย็บไปแล้ว แล้วก็ ดูวิธีการใส่ด้ายไปแล้ว วันนี้มาดู ว่าเราใช้เข็มเบอร์อะไร แล้วก็วิธีเปลี่ยนเข็มยังไงนะครับ เข็มหลักๆที่ใช้อยู่ก็จะมีเข็มเบอร์สิบเอ็ด แล้วก็เข็มเบอร์สิบสี่ แล้วก็เข็มเบอร์สิบหก ที่ใช้มีสามเบอร์นะครับ สามไซส์ เบอร์สิบเอ็ด ก็คือใช้สำหรับผ้าที่เขาเป็นผ้าบางๆ อย่างเช่น เสื้อ หรือว่ากางเกงอะไรที่เป็นบางๆ ส่วนสิบสี่ ส่วนเบอร์สิบสี่นี้จะใช้สำหรับผ้าที่ หนาพอสมควรหรือว่าผ้าหนานะครับ ส่วนเบอร์สิบหกนี้เราจะใช้สำหรับผ้าหนาเลย เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ นี่มาแล้วครับ ซองเข็มเขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เห็นไหม เห็นชัดไหมเนี่ยครับ อันนี้เป็นเข็มเบอร์สิบเอ็ดนะครับ เนี่ย เห็นไหม เข็มเบอร์สิบเอ็ด หนึ่งบล็อก นะครับ เป็นข้างในเขาก็จะมี ลักษณะ เป็นอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ นะครับเขาจะห่อมาเป็นกระดาษฟอยล์อย่างนี้เป็นห่อมาข้างในก็จะเป็นเข็ม เดี๋ยวจะหล่น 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 เนี่ยครับ นี่คือหนึ่งเล่ม นี่คือเข็มหนึ่งเล่ม เห็นไหมเนี่ยเข็มหนึ่งเล่ม นะครับ เห็นไหม นี่คือเข็มเบอร์ ลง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  นี่คือเข็มเบอร์สิบเอ็ดนะครับ แต่ว่าวันนี้เข็มเบอร์สิบสี่เรา เอ้ยเบอร์สิบหกเราไม่มี เข็มเบอร์สิบหกเราหมด <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูเข็มเบอร์สิบสี่นะ เล่มของเขาจะต่างกัน นิดหน่อย ถ้าเกิดไม่สังเกต แต่ว่าเขาจะมี เลขติดที่เอ้ยหัวเข็มด้วย ถ้าเกิด เนี่ยเขาจะมีเลข นี่คือเข็มเบอร์สิบสี่นะครับ นี่คือเข็มเบอร์สิบสี่ เดี๋ยวจะให้ดูเข็มเบอร์สิบเอ็ด นี่ เห็นไหม อันนี้เบอร์สิบสี่ เบอร์สิบสี่ นี่คือเข็มเบอร์สิบสี่ เห็นไหมครับ ชัดไหม เนี่ย นี่เบอร์สิบเอ็ด เห็นไหม จะต่างกันนะครับ แล้วก็เบอร์สิบหกก็จะเล่มใหญ่กว่านี้อีก เบอร์สิบหก เนาะ แล้วก็เขาจะมีตัวเลขกำกับไว้ตรงที่หัวเข็มตรงนี้ เนี่ยเขาจะมีตัวเลขตรงเนี้ย แล้วก็สังเกตดูให้ดู สังเกตดูดีๆ เราจะเห็น เราจะเห็นตัวเลขเขาอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเลขสิบเอ็ด แล้วก็เลขสิบสี่ เนี่ย ตัวเล็กๆอย่างเงี้ย เนี่ย อยู่ตรงนี้ครับ เนี่ย ให้ดูตรงเนี้ย จะเห็นได้ ส่วนเบอร์สิบหกของเราหมดแล้ว <laughs> น่าจะหมด แต่ว่าเราก็เอาเบอร์สิบสี่ใช้พางๆก่อนก็ได้นะครับ ถ้าผ้าหนาว่าเบอร์สิบสี่ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าจะไม่ค่อย จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าเบอร์สิบหกเนาะ แล้ววิธีการใส่นะครับ ต้องพักไว้ก่อนแล้ววิธีการใส่เข็ม เข็มเขาจะมีสองด้านนะครับ เห็นไหม เนี่ยรูของเขาขาวๆเนี่ย ข้างหนึ่งเขาจะมีร่อง ข้างหนึ่งเขาจะไม่ไม่มีร่องนะครับ รู เห็นไหม เนี่ย นี่ ข้างนี้เขาจะมีร่อง เห็นไหม เห็นร่องเขาไหม แต่ว่าอีกข้างนี้เขาจะไม่มีร่องนะครับ เห็นไหม อ่า ไหนอะ ข้างไหนมีร่องอะ โอ้ย อันนี้ก็คือข้าง ข้างที่มีร่อง ร่องของเขานี้ มองเห็นไหมอะ น่าจะเห็น เนี่ย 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 เนี่ยครับ ร่องของเขาจะยาวจากตรงนี้ขึ้นมาตรง ตรงที่รูเลยนะครับ ร่องของเขาจะยาวจากตรงนี้ขึ้นมาตรงที่รู แต่ว่าอีกข้างหนึ่งจะไม่มีร่องนะครับนะ เอ้ย ข้างนี้มีร่องเห็นไหม นี่คือข้างที่มี ข้างที่มีร่องนะครับ เห็นไหม ร่องเขาจากตรง ตรงนี้ขึ้นมา ขึ้นมาตรงรูปุ๊บ ตรงนี้ แต่ว่าส่วนอีกข้างนี้ไม่มีร่อง เห็นไหม ไม่มีร่อง แต่ว่าเวลาที่เราใส่เข็ม เราก็เอาข้างที่เขามีร่องเนาะ ใส่ได้นะ เวลาเราใส่เข็มเราจะใส่อย่างนี้ กับตัวจักร กับตัวจักร เราจะใส่อย่างนี้กับตัวจักรนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวจักรเนาะ นี่คือตัวจักรนะครับ อันนี้เป็นตีนผีเนี่ย เวลานั้นเราก็ยก ถ้าเวลาจะใส่เราก็เขาจะมีน็อตตรงนี้สกรูเนาะ สกรู เขาจะมีเนี่ย ที่ขันสกรูไขควง แล้วก็ขันออก ขันออกไม่ต้องออกออกเยอะออกหมดนะครับ นี่สาธิตให้ดู เห็นไหม เนี่ย อันนี้ที่ใช้อยู่น่าจะเป็นเข็มเบอร์สิบสี่ นี่คือเข็มเบอร์สิบสี่นะครับที่ใช้อยู่ เห็นไหม นี่เข็มเบอร์สิบสี่ เวลาใส่แล้วก็เอาข้างที่ ที่มีร่องเห็นไหมร่อง เนี่ย เอาลงนี้ แล้วก็ข้างที่มีร่อง มาทางซ้ายนะ มาทางซ้ายให้เข้าตรงๆให้เข้าตรงๆทางซ้ายคือทางนี้นะครับ ข้างที่มีร่องมาทางซ้ายทางนี้ ส่วนทางขวาก็คือทางนี้ทางขวามือเรานะครับ ส่วนที่มีที่มีร่องให้มาทางซ้ายมือ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีรูตรงกลางเนาะ ตรงนี้ก็จะมีรูตรงใส่เข็ม แล้วก็ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปแล้วก็ ใส่ให้เขาเข้าเยอะเนาะใส่เข้าเข้าสุดอะ แล้วก็เราก็จะเห็นรูรูร่องตรงนี้เนาะ เห็นไหม เห็นรูร่องชัดไหม นี่คือรูร่องของเรานะครับเห็นชัดไหม <laughs> ไม่น่าจะเห็นเนาะ ก่อน เนี่ยครับ แล้วก็ใส่ลักษณะนี้เนาะเนี่ยคือ ตัวที่มีร่องเขาจะอยู่ข้างซ้ายแต่ตัวที่ไม่มีร่องเขาจะอยู่ข้างขวาเนาะ แล้วก็ พอดันเข้าไปสุดแล้วใช่ไหมแล้วก็ขันน็อตเข้า แล้วก็จับเข็มพยุงช่วยเขาไว้ เอาตรงรูเอาตรงรูให้เขา ตรงเป็นเส้นตรงนี้ครับตรงรูตรงกลางเข็มอะ เพราะว่าเราจะใส่ได้ได้นะใส่ได้เพราะว่าเราเย็บใส่ได้ แล้วต้องดูรูเขาตรงด้วย ถ้าเกิดไม่ตรง ได้ก็อาจจะไม่ติดนะครับ ถ้าเกิดใส่รูเข็มไม่ตรง เราก็ต้องดูให้เขาตรง น่าจะตรงแล้วเนาะ ถ้าเกิดใส่รูเข็มไม่ตรงรูเข็มบิดว่ารูเข็ม ไม่ตรงแบบที่ รูเข็มแบบเอียงไปทาง ข้างหน้ามากหรือว่าข้างหลังมากนี้ ด้ายเขาจะไม่ติดนะครับ เวลาเราเย็บ นี่เราใส่เสร็จแล้ว ขันน็อตให้แน่นๆ ขันน็อตให้แน่นๆ แน่นนะ แล้วคราวนี้เราก็ใส่เข็มนะครับ เอ๊ะ ใส่ด้าย แล้วคราวนี้เราก็ใส่ด้ายเนาะ ใส่ด้าย เวลาใส่ด้ายเราก็เนี่ยมองนี้ แล้วก็มองรูเขา เห็นไหม อันนี้คือเราใส่ด้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือด้ายใส่รูเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม ดึงเข้ามา ฟึบ เห็นไหมครับ แล้วเราก็ทดลองดู เห็นไหม แล้วด้ายข้างล่างก็จะขึ้นมา เห็นไหม ด้ายข้างล่างก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ก็จะเป็นด้ายโซ่พันกัน นี่คือสองเส้นนะครับ สองเส้นพันกัน เสร็จแล้ว ส่วนตอนนี้เราก็ใส่เข็มเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าอ้ออย่าลืมที่สำคัญ เวลาใส่เข็มเราต้องปิดปิดจักรด้วย ไม่ให้เครื่องทำงาน เผื่อเวลาเราพลาดเวลาเราใส่เข็มอย่างนี้ เท้าเราไปเหยียบเหยียบตรงเหยียบจักรอะ แล้วเขาเขาเวลาเราใส่เข็มจักรเขาจะ ไอ้ตัวตัวไอ้ อะไรอะสลักโยกเขาอะจะขึ้นจะลงจะขึ้นจะลงมันเป็นอันตรายนะครับ ถ้าเกิดมีเข็มอยู่เข็มก็จะปักมือ ถ้าเกิดไม่มีเข็ม ก็คือ ตัวที่ ก็จะพังก็จะถูกมือ เอาเป็นว่า เวลาใส่เข็มแล้วก็ อย่าไป เราต้องปิดสวิตช์จักรไว้ก่อน ถ้าใครที่ยังไม่ชำนาญนะครับสำหรับคนที่ชำนาญแล้วก็ไม่เป็นไรก็ระวังเอา นะครับส่วนวันนี้ก็เท่านี้นะครับบาย